บางลำพูค่ะ มีหลากหลายเลยนะคะ เป็นแหล่งขายเสื้อผ้า แล้วก็มีของอร่อยนะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ มีหลายแบบเลยนะใช่แล้วก็ขายชุดนักเรียนขายชุดข้าราชการนะแต่ผ้าลายไทยเหมือนผ้าไหมผ้าฝ้ายหนูอลิสก็มีค่ะ ชุดข้าราชการมีหมด ใครจะซื้อเพชรซื้อทองมีนะคะ gift shop ขนมปังหน้าหมู กะละจีข้าวเหนียวต้มจิ้ม อันนี้ห้างตั้งหัวเสงนะคะ นี่ค่ะ ขนมจีนบางลำพู อร่อยมาก แมสสวยๆก็มีนะคะ มาซื้อได้เลยค่ะ เสื้อยืดมีหลากหลายเลยนะคะ เสื้อสกรีนลายนะ มีลายพระด้วยนะคะ ชุดนอนด้วยนะ อากงอาม่า อาม่าก็อยู่ฝั่งนี้ค่ะ อากงก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ จิระก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะ มาแล้วค่ะหือกล้วย เย็นตาโฟวุ้นเส้นมาแล้วค่ะ เส้นหมี่โฟของอาม่ามาแล้วค่ะ น่ากินมากเลย หนังปลามาแล้วค่ะ